แบบว่า คือแฟนแฟนก็หมายถึงว่าคือบ่แม่นแฟน แบบว่าคล้ายๆว่าเขาบ่มานำเฮาก็คือบ่แม่นแฟนเฮา
อ๋อ
จ้า ใช่ คือเหมือนว่า
รู้จัก เขารู้จัก
จ้า คนรู้จักกัน
คนรู้จัก
เขาแค่คนเคยรู้จักเขาแบบว่า อยากสนิทสนม อยากรู้จักกับเรา เราก็ฮู้จักนำจังซี้นะ พอน้องออนไปเติบโตที่เมืองไทยที่กรุงเทพ ก็เลยแบบว่า คือธรรมดาเนาะ ไม่เห็นบ้านเกิดเมืองนอนหลายปี แต่กลับมาประเทศลาวมันอุดมสมบูรณ์ มันสวยงาม
เป็นยังไง
จ้า
เป็นจังไดอยู่เมืองไทยน่ะ อันเจริญบ่
อ๋อ เมืองไทยก็มันห้องแอร์แบบธรรมชาติ แอร์มันก็สุขสันต์ แบบว่ามัน
สบายดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาถ่ายคลิปน้องออนพี่น้องเนาะ น้องออนพี่น้อง บางทีอาจจะคุ้นเคย เพราะว่าพ่อแฝดก็เคยเห็นอยู่ในติ๊กต็อก ในอันนี้แหละพี่น้อง น้องออนว่าซั่นล่ะ เห็นลาวย่างมาแต่ตามทางเนาะพี่น้องเนาะ ย่างตามทางมา เดี๋ยวสิถามลาวเบิ่งพี่น้องว่าลาวมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไปรับชมกันเลยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้
ก็เว้าทั่วไปหั่นแหละเนาะ ก็เว้าทั่วไป
สบายดี สบายดี
จ้า สบายดีจ้า
มาแต่ไสนี่
คะ น้องออนเหรอ น้องออนก็เดินออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม เพราะน้องออนไม่ได้เดิน คือคล้ายว่าสุขภาพตัวในตัวน่ะมันไม่ค่อยแข็งแรง น้องออนต้องเดิน เออ ค่ะ เพื่อสุขภาพ ใช่ แล้วก็เดินดูธรรมชาติ แล้วก็เดินดูผู้บ่าวหล่อๆด้วย
อ๋อ
เออ จ้า แล้วเผื่อว่าจะมีคนถูกใจ แต่ไม่มีใครถูกใจเนาะ เพราะว่ายังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
จะเจอแต่เพื่อน แต่เพื่อน แต่พี่แต่น้อง
อ๋อ
โอเคค่ะ
โอ้ แล้วน้อง มานี่มัน
จ้า จ้า น้องออนก็เลยแบบว่าเห็นบรรยากาศมันสุดสวยที่ประเทศลาว
อ๋อ
เคยไปเติบโต
ก็นึกว่าสิได้แฟนอยู่ฝั่งไทยแล้ว บ่มีบ่ คือได้ยิน
อ๋อ ว่า ยังบ่มี แบบว่ายังโสดอยู่ แบบว่า คือแฟนแฟนก็หมายถึงว่าคือบ่แม่นแฟน แบบว่าคล้ายๆว่าเขาบ่มานำเฮาก็คือบ่แม่นแฟนเฮา
อ๋อ
จ้า ใช่ คือเหมือนว่า
รู้จัก เขารู้จัก
จ้า คนรู้จักกัน
คนรู้จัก
เขาแค่คนเคยรู้จักเขาแบบว่า อยากสนิทสนม อยากรู้จักกับเรา เราก็ฮู้จักนำจังซี้นะ พอน้องออนไปเติบโตที่เมืองไทยที่กรุงเทพ ก็เลยแบบว่า คือธรรมดาเนาะ ไม่เห็นบ้านเกิดเมืองนอนหลายปี แต่กลับมาประเทศลาวมันอุดมสมบูรณ์ มันสวยงาม
เป็นยังไง
จ้า
เป็นจังไดอยู่เมืองไทยน่ะ อันเจริญบ่
อ๋อ เมืองไทยก็มันห้องแอร์แบบธรรมชาติ แอร์มันก็สุขสันต์ แบบว่ามันแฮปปี้เนาะ มันก็เป็นเมืองไฮโซแต่มาอยู่ประเทศลาว
อ๋อ
ก็มันก็เป็นธรรมชาติที่สุดสวยอีก ธรรมชาติแบบชาวป่า ชาวไร่ชาวนา
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งเนาะ
อ๋อ
จ้า ก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ภูมิใจไปอีกอย่างหนึ่ง เพราะบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง แต่บอกไว้ก่อนนะ หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าน้องเป็นหลักที่ประเทศลาว ยังจะกลับประเทศไทย กลับกรุงเทพอยู่นะ
บ้านเกิด เพราะว่า บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ประเทศไทยเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนแบบว่าคล้ายๆว่าครึ่งไทยครึ่งลาว
โอ้ อยู่ไสกับคน
ค่ะก็คืออยู่
เป็นคนทุกที่
คนเซโนนี่แหละเซโนเนี่ยพ่อแม่ก็คือเป็นคนลาวประเทศลาวนี่แหละ แต่ว่าคือว่าบ้านก็บ้านจริงๆก็บ้านแม่ก็บ้านธาตุอีหังนี่
อ๋อ
จ้าบ้านพ่อก็ปากเซสาละวันแต่พ่อเสียแล้ว ยังเหลือแต่แม่แม่เขาไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก่อนเขาแข็งแรงเขาก็อยู่ได้กับยุคกับยาไป แต่ก่อนเขาแข็งแรงเขาค้าขายได้เดี๋ยวนี้เขาทำอะไรไม่ได้เพราะลูกเติบโตหมดแล้วค่ะ จ้าแล้วก็เลย
ย่างมาแต่ไสเมื่อกี้นี่
ย่างมาเหรอคะมานานแต่บ้านแต่เนี่ยแต่ออกทางเฮือนเนี่ย
อ๋อ
ก็เคยเดิน
ทางเฮือน
แต่ตอน
เฮือนอยู่ไสเฮือนอยู่ไส
ตอนยังไม่ได้ดังตอนยังไม่ได้ทำคลิปอ๋อบ้านเหรอคะ
ใช่
ก็อยู่ค่ายทหารไปทางค่ายทหารนี่ทางสนามไซหงหมอ109ทางสนามไซหงหมอ 109
นี่ผู้ว่าวเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปหานี่
ค่ะอย่าลืมเด้อถ้าไปเที่ยวไปนี่บอกว่าถ้าอยากไปเที่ยวบ้านไชยเพชรไปบ้านเฮือนน้องออนบอกสิไปบ้านเฮือนน้องออนบ้านไชยเพชรจังสิ
ไชยเพชรเฮือนน้องออน
บ้าน
แบบคนในหมู่บ้านสิฮู้จักเลยเนาะ
โอ้ยรู้จักหมดเลย
รู้จักหมดเลย
เพราะว่ามาเดินเนี่ยมาเดินมาอย่างเนี่ยมัน10 กว่าปีแล้ว10 กว่าปีแล้วเขาก็เลยรู้จัก
เดินออกกำลังกาย
ใช่ตั้งแต่ไปทำคลิปทำ TikTok รู้จักแม่มานิลาใช่ไหม
รู้จัก
ตอนจะมานิลาคุณอยู่นอกแล้วน้องออนแล้วก็แม่ขาวทั้งแบงนั่นแหละแค่นั้นเขารู้จักหมดจ้าเนาะเดี๋ยวค่ะ อันนี้ก็คือต้องได้รับอนุญาตจากคุณแม่ก่อนเขาก่อนนะถึงมาพูดได้เนี่ยถ้าไม่อย่างนั้นก็คือแบบว่าเขาเป็นคนทำคลิปทำช่องให้เรามันผิดเขาต้องไปขออนุญาตจากเขาจ้ะเนาะ
คนดัง
นี่โอเคค่ะใช่จ้ะแต่ภูมิใจดีใจนะที่มาเจอผู้บ่าวทั้งสองคนเนี่ย ดีใจมากเลย
หล่อ
รออย่าถ้าไม่มีแฟนเนี่ยจะจีบถ้ามีแฟนเราก็แล้วไปเนาะ
มีแล้ว
จ้ะก็เลยเป็นพี่เป็นน้องกัน ค่ะ
ยังแต่คนนี้
อ๋อ
คนนี้ยังไม่มีคนนี้
อ๋อบอ ถ้ายังไม่มีอาจจะจีบมีแล้วก็แล้วไปเนาะแน่แต่ภูมิใจดีใจมากเลยวันเนี้ยคล้ายๆว่าตลกมันคล้ายๆตลกเนาะโอเค
ดีใจเหมือนกันที่ได้มาเจอพี่
จ้าภาคคิดถึงนะ
พี่อายุจักปีแล้ว
อ๋อน้องออนเหรอน้องออนบอกได้เลยว่าเขาบอกว่าพี่ออนก็ถูกต้องแต่ว่าจะที่มันดังอยู่นั่นคือเขารู้จักดีที่สุดก็คือน้องออนเชโนนะอายุ37 38แล้วค่ะ จ้า อายุมากแล้วแต่ที่น้องออนยังดูดีอยู่เพราะว่าน้องออนไปเติบโตที่เมืองไทยไปอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยไปทำ อยู่ธุรกิจแต่ที่มาก็ดูแลตัวเองรักษาตัวเองแบบว่าคือเราใส่ใจตัวเองสุขภาพก็เลยดีจ้าอย่างนี้ค่ะถ้าอยากสุขภาพดีเหมือนน้องออน
ต้องเดิน
เดินแล้วก็ใช่ให้เหงื่อมันไหลเนี่ยถ้าเราอยู่ในบ้านเราก็ออกกำลังกายถ้าเราอยู่ในเฮือนนะอยู่ในบ้านเราก็ออกกำลังกายอยู่ในบ้านเราถ้าไม่งั้นเราก็ออกมาอย่างตากแดดให้ผู้คนสังคมเขาเห็นหน้าเห็นตาเราบ้างอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมเขาจะได้รู้จักเรา
ทำให้สังคมรู้จัก
ใช่ไม่งั้นเขาจะหาว่าเราเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรค
อยู่แต่ในบ้าน
เป็นโรคชราซึมเศร้าเขาก็จะพูดกับเราทางภายนอกเราก็ไม่รู้จักเขาก็ให้ร้ายเราต่างๆนานา ใช่ไหม อันนี้เขาก็คือไม่สามารถที่จะลบหลู่เรา เพราะสังคมเขาก็เห็น คนเห็นทั่วไป
มีหยังนี่ มีหยัง ได้
อันนี้เครื่องสำอางค่ะ
โอ้
อันนี้น้ำ อันนี้นะเครื่องสำอางที่ว่าเคยไปทำคลิปเอาไปแต่งตัวนะ คือเครื่องสำอาง
โอ้ ใช่กระเป๋าแบบนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือ
กระเป๋าดู กระเป๋าดูเด้
สเต็ปสไตล์น้องออน อันนี้คือหมายถึงว่าค่ะ เผื่อว่ามีคำว่าแต่งหน้าเนาะ แต่งหน้าแต่งอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่งให้เขาดูอย่างเงี้ยนะ เครื่องสำอางเยอะมาก
โอ้
ค่ะ เครื่องที่ไม่มีอะไร แล้วก็ดูนะ อันนี้ก็คือยาดมแบบว่า เป็นคนขาดไม่ได้ เพราะขึ้นรถ
ขาดดมไม่ได้
จะถ้าขึ้นรถเนี่ย คือแบบขึ้นรถลงรถนี่ยิ่งอันตรายเลย ต้องใช้
อ๋อ
ใช่
เป็นจังไดล่ะ
แต่ว่า
วินหัวบ่
วินหัวแล้วหายใจฝืด แต่ถ้าเราดมยาดมแล้ว มันจะทำให้เราน่ะ แบบว่า
โล่ง
หายใจสะดวก
หายใจสะดวก
คือคล้ายๆแบบว่า เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้าเราอยู่ไปแล้วมีความสุขแล้วเราหายใจสะดวก
อ๋อ
เราก็อยู่ได้หมด อย่างเงี้ย แบบอยู่เมืองนอกก็อยู่ได้เนาะ
เคยไปบ่เมืองนอก
ค่ะ ไม่เคยไปค่ะ อยู่เมืองไทยก็อยู่ได้ อยู่เมืองลาวก็อยู่ได้ ถ้าเราอยู่ไปแล้วมีความสุข แล้วเรามีสันติสุข
อยู่ไทยนี่เคยไปอยู่จักเทื่อ
อ๋อค่ะ เคยไปอยู่ไทยเนี่ย
จักปีอะ
ไปตั้งแต่ตัวเล็กๆ ตั้งแต่เรียน ป.3
ตั้งแต่ตัวน้อยๆ
จนอายุขนาดนี้ จากตัวน้อยๆ จ้ะ จนแบบว่าคล้ายๆว่า จนลืมบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ
เว้าแต่ไทย
จ้ะ แต่ภูมิใจมากที่ได้มาเจอจ้า
เก่งแน่เนาะ
ภูมิใจที่ได้มาเจอเนี่ย มาเจอนี่คือคล้ายๆว่า มีบุญวาสนาต่อกัน ถึงได้มาพบกัน
พูดไทยดนไหม
พูดไทยก็แบบว่า <laughs> ได้ตลอด ได้ตลอด แล้วก็ชัด อ่านไทยค่ะ อ่านภาษาไทยก็คือได้ ภาษาอังกฤษก็พอได้อยู่
เพราะว่าเคยไปเฮียนอยู่พุ้นเนาะ
กศน.
อ๋อ
ค่ะ คนเขาอาจจะลบหลู่เราว่า ทำไมได้เรียน กศน. เพราะมันเป็นโรงเรียนวัด โรงเรียนแบบว่านายหลวงที่เขาสร้างให้คนจนน่ะ คนไม่มีแบบว่าที่ไปอาศัย ได้มีความรู้ แต่ไม่มากนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นดาวเป็นเลิศถึงขนาด ไม่ได้เก่งขนาดนั้น กับพอดีพอได้
อ๋อ
พอดีได้ความรู้น่ะมาเลี้ยงชีพชีวิตเรา
อ๋อ
โอเค เราไปอยู่ที่ไหนเราก็จะได้อ่านแต้ม
อ่านได้เขียนออก
อ่านแต้มเขียนออก
อ๋อ
ไม่เป็นบักกอบักคอ ใช่ ไม่ใช่บักกอบักคอ ไม่ขนาดตัวกอ ไม่ใช่ว่าเหมือนว่าบักกอบักคอก็ไม่ใช่ว่า ไม่เหมือนขนาดว่าตัวกอตำ ตัวกอตัวขอตำตาย
อ๋อ
ใช่ ตัวกอตัวขอตำตาย ตำตายอย่างเงี้ย
เมื่อกี้นี่ย่างไปฮอดไส คือเห็นย่างลงไป
ว่าจะย่างไปให้มันถึงจุดหมายที่เคยไป แบบว่ามันมีพี่น้องอยู่ ตรงที่ว่าบ้านพีนโคก เขาทำร้านเสริมสวยรู้จักกัน แล้วเขาให้ไปเล่นไปเที่ยว
อ๋อ
เขาก็มีเฮือน แต่พ่อแม่เขาตายแล้ว เขามีเฮือนอยู่ใกล้กัน พ่อแม่เขาตายแล้ว เขาไปสร้างครอบครัวผมเนี่ย แต่อยากไปแล้วมันเหนื่อย มันแดด มันร้อน เหมือนว่ามันจะเป็นไข้มาอีกรอบนึง ต้องถอยกลับ
ต้องถอยกลับ
มันแบบว่า
ไปบ่ฮอดซ้ำ
ใช่ ในสุขภาพเนี่ยไม่ใช่ว่าจะแข็งแรงสมบูรณ์เป็นหลักยืนนะ มันไม่ใช่ เพราะมัน
ฮ้องเพลงเป็นอยู่บ่
จ้ะ เพราะว่าไม่มีหลักให้ อยากฟังเพลงอะไรคะ ลูกทุ่งหรือหมอลำ
เอา
สาวแหล่มัน
เอาเพลง
เอาหมอลำก็ได้
เอาหมอลำเนาะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะ เดี๋ยวหมอลำเนาะ
สั้นๆ นะ
จ้า จ้า
แป๊บเดียว
ค่ะ ค่ะ เด้อ ไอเป็นหมอลำนี่จินตหราหรือว่าเป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้า
เอาเพลงลาวได้ไหม
เอาเพลงลาวเนาะ
เอาสาวแหล่บ้านนาอีหยังก็ได้
อ๋อ ตัวนั้นน่ะคือแบบว่าไม่ขอร้อง เอาเป็นเพลงไทยแบบว่าถนัดกว่า เอาหมอลำเป็นจินตหราเนาะ
เอาเฉลิมพล มรคำ
โอเคค่ะ เดี๋ยว
จัดมาเลย จักท่อนสองท่อนแบบใดก็ได้
เออ ค่ะ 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 เอาแบบว่าเป็นหมอลำเนาะ หมอลำดีกว่า หรือว่าอยากฟัง เออ มาหมอลำก่อนก็ได้ โอเค
หมอลำก่อน
สายฝนห้ำใบมี
โอ้
อ้ายทองดีเพิ่งหวน โอ้
เสียงดีนะนี่
ดอกสโหนมันกำลังสิป่งแล้ว จึงเห็นหน้าผู้บ่าวคืน และนางลงยิ้มสะอื้น และนางลงยิ้มสะอื้น คิดว่าพี่มาคนเดียว ใส่ชุดเขียวนอตามหลัง คงแม่นเมียอ้ายมาพร้อม น้องแฮงตอมทวีคูณ
มือก็อ่อนเด้นี่พี่น้อง
สานโนแยมนั้นฮกข้างแลมรักน้องจึงคอน หน่วยบักโกแต่เล็กจนโตแนวนี้เก่งคันสิให้ร้องเพลง อีหยังคนพี่ก็แทนให้มีหน้าที่นำนำ เป็นเวรเป็นกรรมเนาะน้องนายนาย ก่อนพี่ไปว่าไม่จีบใคร รักน้องคนเดียว สิขอข้าวเหนียว งานทำขอมีงานทำใจอ้ายแปรเปลี่ยน บ่มีงานทำใจอ้ายแปรเปลี่ยน พอไหมคะ
พอแล้วพอแล้ว
จ้า
โอ้ แล้วร้องเก่งมากเลย
จ้าค่ะ พอไหม แล้วเอาเพลงอีกเพลงหนึ่งเนาะ หรือเพลงช้าเนาะ เดี๋ยวจะร้องให้แถมให้อีกค่ะ
อ๋อ เว้าก่อน เว้าก่อน ยัง
ค่ะ เดี๋ยวเอาอีกเพลงหนึ่งก็พอ
คือหายใจก่อนจัง
จะรู้สึกว่าจะเป็นแบบว่ากำลังใจที่ว่า อยากได้พบได้เจอ คล้ายๆว่ามีบุญวาสนาต่อกันเนาะ โอเค
ได้มีโอกาสได้ฟังเพลงก็ โอ้บุญวาสนา
มีความสุข
มีความสุข
มีความสุขค่ะ เดี๋ยวนะน้องออนจะร้องเพลงให้ฟังในชีวิตของน้องออนนะ เป็นลูกทุ่งก็แล้วกัน
แต่งเองใช่ไหม
ค่ะ หอมดอกลำดวน ขอให้อีกหนึ่ง คิดถึงเอาแฟน เขาไปอยู่ต่างแดน คิดถึงแฟนคนศรีสะเกษ คนเคยฮักกัน จากกันไปจนสุดเขต ก็เพราะรักมีเหตุ พ่อแม่ท่านจึงให้แยกทาง พี่เป็นคนรวย น้องมันคนจน เลยสำคัญ สนฐานะเราต่างกัน พ่อแม่นั้นจึงไม่ชอบหน้า น้องรู้ตัวดี กาก็ต้องอยู่ส่วนกา แต่จิตใจแก้วตายังรักพี่ยาไม่มีวันลืม วันปีเดือนถึงมันจะผ่าน แต่จิตใจ นงคาน ยังจงรักภักดีเสมอ คนอื่นหมื่นแสนมาจีบบ่เคยอ้อเออฮักมั่นเสมอ ถึงแม้นพ่อแม่เธอกีดกัน หอมดอกลำดวน ขอให้พี่หวนคืนมา สาวเมืองศรี คอยท่าสัญญาสองเราน้องก็จำได้ วัดศาสตร์กำแพง อธิษฐานร่วมกับพี่ชาย จะรักกัน จนตาย ทำไมพี่ชายจำต้องจากจร
โอ้
ค่ะ เพราะไหมคะ
เพราะ เพราะ
จ้า เพราะเนาะ จ้า เสียงดีมาก อ๋อ ม่วน ค่ะ ขอบคุณมากเลย เนี่ยที่ได้มาเจอเนี่ยถือว่ามีบุญวาสนาต่อกันที่ได้สร้างบุญความ คนเรามาเจอกัน ถือว่าเราได้สร้างบุญวาสนาตั้งแต่ชาติก่อนมาพบมาเจอกันเนาะ เป็นความฮักความผูกพันที่แบบว่าได้มาเจอกันแบบเหลือเชื่อ เพราะน้องออนไปอยู่ที่ประเทศไทย
ไม่มีคนเจอ
ออนไปอยู่ที่ประเทศไทยน่ะตั้ง 20 กว่าปี
20 กว่าปี
20 กว่าปี ก็คือ 27 ปี ก็คือว่า 27 ปี ก็คือ 20 กว่าปี ไปเติบโตที่โน่น ไปอยู่เมืองไทย แต่นี่ได้มีบุญวาสนาได้มาเจอกันเนี่ย ภูมิใจดีใจมาก ไม่อยากจะเชื่อ เพราะว่ารู้สึกว่าแม้แต่น้องออน ออนจะแบบว่าไม่แข็งแรงและไม่สบายในตัวนี่ก็รู้สึกว่าความเจ็บความไข้ก็หายพยาธิไปเลย
เป็นคนตัวเล็ก
จ้า
ผอม
ค่ะ จ้า ใช่ ไม่อยากจะเชื่อเนาะ แบบว่าเซ็กซี่ เออ เซ็กซี่เป็นคนตัวเล็กๆ
เซ็กซี่
ผอมๆ เซ็กซี่ แต่ความจริงเป็นคนไม่ค่อยจะแข็งแรงสมบูรณ์เท่าไหร่
เซ็กซี่ ตัวเล็ก ผอมๆ
ใช่ ดูแลตัวเองอยู่ ใส่ใจตัวเองอยู่ แต่ก็มาเห็นพบเจอวันนี้รู้สึกว่ามีกำลังใจ
มีกำลังใจดี
พลัง มีพลังและมีจิตใจแบบว่าภูมิ มีความสุขสันติสุขขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็มีกำลังใจที่จะให้แบบสู้ สู้ต่อไป
แบบว่าเดินย่างไปย่างมาแบบตามทางนี่เพิ่นมีคนทักอยู่บ่
ก็มีค่ะ แบบว่ามีทางเยอะ ทางลาว ทางไทย ทางติ๊กต็อกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ หลายเลยเนาะ
หลายเยอะแยะ
เดินทุกวันไหม
ไม่ทุกวันค่ะ เป็นบางวันที่ไม่เห็นก็คือขอโทษด้วย พักผ่อนเหมือนกัน เหนื่อย
พักผ่อนเหนื่อย
เพราะว่าน้องออนอย่าบอกว่า ออนอย่าบอกว่า เหนื่อยก็พัก
อ๋อ
ค่ะ
เหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็พักค่ะ เหนื่อยแล้วขอพัก เหนื่อยก็พัก
ถ้าหายเหนื่อยต้องเดิน
เดินต่อ คือคล้ายๆ แบบว่าเราไม่ใช่เครื่องจักรเนาะ ที่มันจะต้องเดินไปตลอด หมุนๆ ตลอด เออ เราไม่ใช่เครื่องจักรเนาะ เราไม่ใช่คอมพิวเตอร์
อันนี้มันแค่เครื่องกล
เครื่องกล
ใช่
ค่ะ โอเค
โอเคเนาะ
จ้า โอเค บ๊ายบายนะ 你好 谢谢 ค่ะ ความสุขสันติสุขมากเลย อยากให้บอกว่า ทุกคนให้มีความสุข นอนหลับฝันดี กินข้าวแซ่บ และดูแลตัวเอง มีความสุขสันติสุข แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย
โดย
เราอยู่ได้ กินข้าวแซ่บ นอนหลับ นอนหลับฝันดี และมีความสุข ไม่เจ็บไม่ไข้
ไม่เจ็บไม่ไข้
ถือว่าชีวิต
เอา
สันติสุข โอเคแล้ว
ເອົາຕົວເດັດມາແດ່ ມີຕົວເດັດບໍ່ມື້ນີ້?
ตัวเด็ดเด้อ น้องออนอยากบอกว่าวันนี้เลขลาวนะ
เอาตัวเดียวนะ
จ้ะ
ตัวเดียวเด็ดๆ เลย
หมากับ อาจจะเป็นเลขหมากับเลขผึ้งอย่างนี้
ເລກໝາກັບເລກເຜິ້ງ.
ผึ้งค่ะ
ໂອ້ ເອົາ
ตัวเด็ด
ເອົາແບບຕົວດຽວເລີຍນະ ເດັດໆ ນີ້ ມີບໍ່?
เนี่ย เลขนะคะ ผึ้งค่ะ
ເຜິ້ງເນາະ.
เป็นตัวนี้ แต่ความจริงอยากให้ซื้อตัวสองอย่างเลยแหละ
อ๋อ ทั้งหมาทั้งผึ้ง
ใช่
ຊື້ກັນໄວ້ເນາະ.
จ้ะ กันไว้ค่ะ
ກັນບູດ ກັນບູດ.
จ้ะ กันบูด บนล่างเด้อ.
ໂອ້ ເອົາທັງສອງເລີຍ.
นอตคือลาวอย่างเดียว เลขลาววันนี้ใช่ไหม
ເນັ້ນລາວເນາະ ຫວຽດບໍ່ເອົາ.
ค่ะ วันนี้วันอะไรคะ
วันอะไรนะ
วันศุกร์หรือวัน
วันพุธ
วันพุธ เออ วันพุธเลขลาว <laughs> ใช่ วันพุธน่ะเป็นวันเลขลาว จ้ะ ยังบอกว่าเราภูมิใจที่เราเป็นคนลาวด้วยกัน แต่ว่าเรามาเจอกันเขือบุญวาสนา แต่เรามีน้ำใจให้ความรู้ซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความน้ำใจเผื่อแผ่และแบ่งปัน มีความสุขสันติสุขมากที่เรารู้จักแบ่งปัน และเผื่อแผ่ แลกเปลี่ยนความรู้และจิตใจซึ่งกันและกัน และทั้งความรู้เนาะ และน้องออนอยากบอกว่า คนเราขออยู่ที่ไหนก็ได้ มันมีความสุขสันติสุข
ถ้าเราอยู่ที่ไหนเรามีความสุข เราอยู่ได้
อยู่ได้ หายใจสะดวกเราอยู่ได้ แต่ถ้าหายใจไม่สะดวกเราอยู่ยาก
โอ้ ถ้าไม่หายใจเลยล่ะ
จ้า ตายเขาบอกว่า
โอ้
คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก
อ๋อ
บ้านหลังโตเท่ามหาศาลก็อยู่ไม่ได้ บ้านหลังโต
ถ้าคับใจ
มหาศาลก็อยู่ไม่ได้ เพราะคับที่น่ะอยู่ได้ คับใจน่ะอยู่ยาก เพราะอยู่ไม่ได้ เพราะบ้านเฮือนออก ที่นอนหมอนเย็นอยู่ไม่ได้ ลุกเป็นไฟอยู่ไม่ได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเราอยู่แล้ว มันสันติสุข มันชุ่มเย็นอย่างเงี้ย เราอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้ มีความสุข แม้แต่เท่านี้เราก็อยู่ได้ เออ อยู่ได้ใช่ไหมคะ
ຢູ່ຈັກຄົນລະຢູ່ເຮືອນນະ?
อยู่เด้อ ก็มีหลาน มีหลานผู้หญิงผู้ชายตัวเล็ก แล้วก็มีพ่อแม่เขาก็อยู่นา แล้วก็มีน้องชายคนนึง แล้วก็มีแม่ที่ไม่ค่อยแข็งแรง คือบอกว่านึ่งข้าวได้อยู่ หม่าข้าวได้อยู่ แต่แกก็เจ็บอะไรแบบอย่างเงี้ย
ไม่แข็งแรง
ตามภาษาคนเฒ่าคือค้าขายไม่ได้แล้ว คือค้าขายหาเงิน แบบว่า คือบอกว่าให้หาเงินค้าขายแกคงไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ย แกก็อยู่ไป แล้วก็สำหรับชีวิตน้องออน ก็ไม่ใช่ว่าน้องออนจะไขว้เขวและไม่มีตัวตนนะ ไม่ใช่อย่างนั้น ความฝันนะคือยังอยากมีชีวิตว่าอยากกลับไปอยู่ประเทศไทย ก็อยากกลับไปดูว่าที่เคยอยู่เคยกินเคยนอนอ่ะ แบบว่าคือเจริญไปขนาดไหนแล้ว เราอยากเห็นความเจริญอีกครั้งหนึ่ง คือเรามีความหวังความฝันน่ะ จ้า แล้วน้องออนอยากบอกว่า
มันต้องมีสักวัน
ใช่ แต่ว่าเราอยู่ที่ไหน ความจริงบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองก็อยู่ได้ และไปอยู่ที่บ้านเขาเราก็อยู่ได้ เราอยู่แบบพี่แบบน้อง อยู่แบบว่า แบบมีความสุขสันติสุขและเราอยู่ได้
อยู่ได้
เราต้องคิดอย่างนั้น คิดว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องแล้วเราอยู่ได้
อ๋อ
ถ้าเราไปคิดแบ่งแยกและแข่งขัน สิ่งดีสิ่งเด่นเราอยู่ไม่ได้
โอเค โอเค
โอเค
บ๊ายบาย
เราไม่มีคำว่าสิ่งดีสิ่งเด่น
ใช่
เสมอทุกภาคนะ ขออวยพรให้ผู้บ่าวสองคนน่ะ
ทุกคนที่เข้ามารับชม FC
จ้าน้องออนยังบอกว่า
แฟน
น้องออนยังคิดถึงพระคุณของสยามเมืองยิ้ม
โอ้
โอเค บ๊ายบายจ้า Thank you จ้า
บ๊ายบาย
โชคดี
ไปแล้วพี่น้อง
ไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
โอเค โอเค <laughs> วันนี้ไปไม่ถึง วันหน้า วันหน้า เดี๋ยวว่ามื้อหน้า มาเจอเพิ่นพี่น้อง มาเจออยู่แบบว่ากลางทางหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นย่างไปตามถนนนั่นล่ะ ก็เลยเพิ่นฮ้องใส่ ไปไสเพิ่นว่าพี่น้อง ก็เลยเข้ามาแล้วก็ได้ถ่ายคลิปไปแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นคือสิคุยม่วนหั้นนะ ตลกดีพี่น้อง ก็เลยถ่ายคลิปเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เอา โอเคพี่น้อง กะจั่งใดกะฝากรับชมนำกันพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง